ยืนแล้วปวดประมาณก็เก้าแปดเก้าสิบมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะยืนทีมันล้มเลยอ่ะ โอ้เราทำหนักผมแบกหินแบกทรายแล้วก็เลี้ยงหินใหญ่ก้อนใหญ่ๆเงี้ยใช้ที่เข่ามันตัวยืนไงเรายกมุงกี่ขึ้นบ่าเงี้ย ขึ้นบ่าคนงานเนี้ย คนงานเอาบ่าเข้ามารับแล้วแล้วก็วางแล้วก็ปล่อย มันดูเดินขัดๆนะแบบว่า พอเดินพอเริ่มล้มก็เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเลยไม่เอาแล้วอะไรก็ไม่ทำทั้งนั้นนอนอย่างเดียวเลย ล้มไปเฉยๆข้างนี้ล้มไปเลยล้มตึงลงไปหงายท้องมาตอนนี้เราระวังตัวไง ก็มือมั่งเท้ามั่งอะไร ตูดกระแทกตึกสามคนแล้วเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่ได้เรื่องแล้วมาอีกข้างเอาอีกสามคนอีกไม่เอาแล้วเลิกเลยไม่เลิกเลยไม่เดินเลยคราวนี้ ลูกสาวก็ บ็อกเกอร์บ็อกเกอร์สี่ขาสี่ขา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใช่คนแก่มันก็ซื้อมาให้ก็เลยเลิกเลย อ๋อถ้าเดินถึงจะรู้สึกถ้าไม่เดินไม่รู้สึกหรอก มันเจ็บ มันเจ็บแล้วเข่ามันจะเดินเดินไปสักแป๊บมันจะหวานเลย ขนาดบ็อกเกอร์ยังล้มเลยแต่ตอนนี้เราต้องประคองอะคือพอเรารู้ว่าเข่าหวานข้างนี้ปั๊บเราก็เลื่อนมือไปให้กลางๆเลยมันจะได้ไม่ล้มแล้วก็หยุด สักพักแล้วก็เดินได้ น้องสาวน้องสาวน้องสาวบอกน้องสาวบอกว่าให้มาทำเถอะไม่ต้องผ่าหรอกที่นี่ก็ทำได้เอาเลยเราแฟนบอกไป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  คุณหมอมาเช็คดูแล้วบอกว่าสงสัยต้องผ่าสองข้างเลยโอ้โหตกใจเลยคราวนี้แล้วเขาบอกว่าไม่เจ็บหรอกอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็เราเที่ยวไปถามคนนู้นคนนี้คนนู้นบอกว่าบางที่เขาก็เจาะใช้สว่านเจาะไม่เจ็บหรอกอะไรต่ออะไรเออฟังแล้วมาฟังน้องอีกเชื่อเลย แฟนบอกว่าทำเถอะทรมานทรกรรมก็เอา ให้เดินเลยพอออกมาแล้วก็เดินได้เลยก็ดีแป๊บเดียวเองเขาเข็นมาถึงให้นอนอยู่ข้างนอกแล้วแป๊บก็เข้าไป แล้วก็เผลอแป๊บเดียวออกมาข้างนอกหาเสร็จแล้วเสร็จแล้วยังงงอยู่เลยอะไรไปเสร็จไวจังผ่าเสร็จแล้วมันก็ดีมันเบาไม่เดินสบายนอนก็นอนสบาย ทำแล้วมันก็ดีเราหากินได้ไม่งั้นหากินไม่ได้ อยากให้เขามาทำนี่จะได้สบาย
S Spine and Joint โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อ